โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กับ channel ของ Ioc gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำงานหลอมเหล็กนะครับ งาน เห็นแอดมินบอกว่าเลเวลดีด้วยนะครับ ได้ EXP ดีด้วย แล้วก็ได้เงินดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ เปิด GPS ขึ้นมานะครับ รอบนี้ผมจะทับ GPS แล้วกันนะครับ GPS ได้เลยครับ นี่ก็จะขึ้นแบบมาแบบนี้เลยนะครับ โอเครายชื่อสถานที่ งานถูกกฎหมายนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มันก็จะนี่โรงงานหลอมเหล็ก โอเคอยู่ด้านหลังผมนี่เองครับ คือผมขับมาแล้วด้วยแหละโอเค ขอตัวขับกลับไปก่อนแป๊บหนึ่ง สำหรับงานนี้นะครับ เห็นแอดมินบอกว่าได้ EXP ดีเนาะ อันนี้ถือว่าได้ EXP ดีเลยแหละครับ โอเค วิธีการทำก็ นี่นะครับ GPS มันก็จะ mark มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนอาจจะต้องเดินเข้าหรือเปล่า โอ้สวยงามมากครับแอดมินก็ตกแต่งแบบใส่ใจรายละเอียดจัด โอเค ต่อไปก็จะเป็นชุดนะครับ ก็น่าจะกด N ป่ะ นี่กด N แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดทำงานเลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ โอเค แล้วเราก็ เดินไปที่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเค ที่เป็นรูปลูกศรชี้ลงมานะ เดินลงไปนะครับ แล้วก็ น่าจะวิ่งปะ ไม่เห็นคนเนี่ยคนเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ไม่หรอไม่เสร็จไม่ครับว้าว
น่าจะต้องวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็
เสียงแค้นเสียงแค้นไอ้เหี้ย
นี่ลูกศรอีกอัน โอเค
ดูด้วยเอลพิวกับใครเลยอ่ะ
แล้วทีนี้ก็ ตกมาตรงนี้ถูกปะ โอเคนะครับ
อะไร
แล้วก็ทำการหลอมเหล็กนะครับ รอมันหลอมเหล็กแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ อยากรู้ว่ามัน ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็เคยทำบ้างแหละ แต่ว่า จำไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ทำแล้วครับเดี๋ยวนี้
ลงเลยนะครับพุทรอจะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูติด
โอเค ต้องรอนะครับ อันนี้อาจใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ หรือว่าใช้เวลา
ไอคนเต้นโคตรเสี่ยวกูบอกตรง
ยอมรับครับ
โอ้ย
ยอมในคาสิโนไม่มีตังค์เก็บตังค์ก่อน
อะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยนี่ติดบาคาร่า
เฮ้ย ติดปากคาร่าอะไรวะนะคุณผู้ชม
แต่มันชื่อคาสิโนอะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
พี่ก็จะปิดไว้นะไม่ได้ปิดไฟเธอพี่ทิวปิดไฟดิ
ลบเลยครับรอ
เออไม่ตากระตุกกับพี่ทิวดู
สุดรอทั้งหลายลบหน่อย ที่ผายกูติด
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็
กูด้วยโอเค
หลอมเหล็กใกล้เสร็จแล้ว โอเค หลอมเหล็กเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะบนช่องแชทเลยนะครับ ว่า คุณได้รับเงินบวก 227 เลยนะครับ ก็ EXP บวก 6 เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับในแมป ก็ขึ้นแล้วด้วยนะครับ โอเค เนี่ยครับผมขอตัวทำก่อนแป๊บนึงนะครับสักอีกเนี่ยรอบนี้หมดก่อนนะครับ
เฮ้ยมาดูเพื่อนเต้นแน่เป็นไง
ช่วงนี้ผมก็ ติดเรียนนะครับก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ สำหรับคนที่แบบรอดูนะก็ขอโทษจริงครับ
เฮ้ยเพลงวันๆหน่อยดิต้องเต้นแล้วแหละ
อ้าวคนเยอะจัด โอเคก็เราจะเข้าไปยังไงเนี่ย
เจ้าของอยู่ไหนครับเป็นไปได้ครับผม
หมดตรงกลางแล้วกันโอเค
เยอะ
ถ้าเต้นนี้ได้ป่ะถ้าเต้นนี้ได้ป่ะ
เอ้ยเยอะ
เฮ้ยท่าเต้นอะไรวะ ทุกคน
มึงไหนวะ ไหนวะไอ้เหี้ยมึงคนไหนวะ
กูอยู่ตรงข้ามมึงอะ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยท้าคุยจังวะ
ทุกคนอันนี้ก็ผมก็จะลองมันหลอมเหล็กเสร็จนะครับ
เยอะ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 
ระหว่างรอก็เนี่ย <laughs> ดูพวกเขาเต้น โคตรปั่นอะอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเค รอหลอมเหล็กครับใกล้เสร็จละ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไป คือเขาก็จะบรรเลงกันอย่างนี้เลยครับก็เปิดลำโพงครับซื้อลำโพงมาเปิดใช่ปะแล้วก็เต้นระหว่างทำงานนะครับ แบบเหงานะครับก็ ว่างๆนะครับก็เปิดเพลงนะครับจะได้สนุกสนานกันนะครับโอเค ผมจะออกยังไงวะ เนี่ยครับก็ได้แล้วนะครับโอเค จะออกยังไงอะ โอเคเดี๋ยวรอนะแม่โอเคครับ ผมออกไม่ได้ละ ตอนนี้ผมก็
ออกไปนะครับรอสวย
จะออกจากงานแล้วนะครับโอเค วิธีเลือกทำงานก็เดินเข้ามาเหมือนเดิมครับ เอาใครเข้ามาวะ
ประกาศจาก Morgan City
โอ้ย
หากซื้อขายแนะนำให้กลางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแจ้งเสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัย 100%
โอเคแล้วก็เล่น ก็ออกไปนะครับ ก็เนี่ยตรงนี้สามารถเบิกจักรยานฟรีได้ด้วยครับสำหรับคนที่ไม่มีรถนะ ก็จักรยานฟรีได้ครับ โอเค BMX นะครับ
พี่หายไม่ค่อยเกมเลยพี่หนุ่มอะ
ขอปิดคลิปเลยละกันนะครับนี้
พี่หนุ่มไม่มาเลยอะ
อะไรวะ
เออเดี๋ยวพี่ผมเตรียมคันนี้ไว้รอพี่เลย
ก็ผมจะปิดคลิปก็ชอบมีประมาณนี้แหละ
ไปหา
โอเคครับทุกคนงานหลอมเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ ว่าได้ EXP แล้วก็เวลนะครับแล้วก็ได้เงินเยอะมากนะครับเอาจริงนะถ้าแบบคนขยันนะครับ ก็แบบ ได้เวลเยอะอะคือแบบเหมือนฟาร์มเวลเหมือนปั๊มเวลอะ โอเคนะครับทุกคน งานหลอมเหล็กก็ประมาณนี้นะครับ คนที่ไม่รู้ก็อยู่ตรงนี้เลย อยู่ประมาณตรงนี้เลยครับขอบแบบเลย
ใช่ใช่พี่เป็นคนขยันไง
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันมากนะครับขอบคุณครับ